สวัสดีครับพี่น้อง ยังที่ Winya เกิน เอฟ ซี ไว้นะครับเนาะคลิปนี้จะพาไปเบิ้ง ถนน อุทยานนะครับที่ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้าไปอำเภอหนองเรือนะครับ ว่าตรงอุทยานน้ำพอง เลยบ้านภูเขาวงไปนะครับ ถนนเลียบ แม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ไปนะครับเลียบภูเขาไป ตรงอุทยานน้ำพองนะว่าน้ำท่วมนะครับตอนนั้นเนาะที่ Winya พา เอฟ ซี ไปเบิ่งนะครับนะ หลังจากคลิปนั้นปล่อยออกไปแล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่ทหารเพิ่นมา ปิดนะครับว่าให้รถผ่านเลยเพราะว่าน้ำท่วมสูงนะครับระดับน้ำสูงรถไปค่อนข้างเสี่ยงอันตรายนะครับนะเขาจะเลยปิดไว้ คลิปที่แล้วถ้าพี่น้องได้ติดตามนะ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ลดลงแล้วครับลดลง ลดลง มาถึงจุด ที่รับได้นะครับที่เขื่อนอุบลรัตน์รับได้นะครับ Winya ก็เลยอยากรู้ว่า ถนน อุทยานตรงนั้นน่ะ เขาเจ้าเปิดใส่ไปเปิดให้ให้ประชาชน สัญจรไปนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya จะพา เอฟ ซี ไปติดตามเบิ่งนะครับนะว่าสิเป็นยังไงแน่ เพราะว่า ไปเบิ่งน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับคลิปที่แล้ว น้ำยังหลายอยู่นะครับอยู่ในเกินอยู่อยู่ในขีดที่เขาเจ้าเขียนว่า หนึ่งแปดสองนะครับ น่าจะเป็นหนึ่งล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งร้อย แปดสิบสองล้านลูกบาศก์เมตร ความจุของเขื่อนอุบลรัตน์นะที่ว่ามานะนะผมว่าอันนี้ บ้านนอกคอกควายครับ Winya สิแม่น้ำท่วมแบบเนี่ย นะครับขนาดน้ำลดลงแล้วได้พี่น้องนี่ ช่วงน้ำท่วมคักๆ Winya บ่ได้มาเบิ่งนะครับเราบ่ได้มาติดตามติดตามแต่น้ำเหนือเขื่อน กับอ่า ไปทางน้ำพองนะครับลงไปทางน้ำพองนะครับนะ ครับ Winya ก็บ่ได้ไปติดตามเบิ่งนะครับนะเดี๋ยวมื้อนี้สิพาติดตามไปเบิ่ง ว่าถนนตรงนั้นนะครับเปิด ให้ผ่านไปนะครับ ถ้าเปิดแล้วก็สิแจ้งให้ เอ ซี ทราบนะครับวันนี้วันที่สิบเก้าพฤศจิกายนนะครับนะ Winya พา เอฟ ซี ไปดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง จะได้รู้กัน นะครับ คอยติดตามไปเบิ้งนะครับพี่น้อง คอยติดตามไปเบิ้ง แดดแห้งพี่น้องแดดแห้งโอ้แดดแห้งแห้งนะครับนะ Winya ออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มาได้ครับเด้อออกจากเขื่อนอุบลรัตน์ ผ่านตลาดเนาะผ่านตลาดผ่านหน้าสปอลงมานะครับนะ สาธุสาธุนะหลวงพ่อนะครับอาจสิบ่ชัดเด้อพี่น้องแดดแห้งนะครับนะ ครับอ่านี่เลยบ้านภูเขาวงมานะครับน้ำยังไหลพี่น้องปรากฏว่าน้ำยังไหลอยู่ ขณะที่น้ำเขื่อนน่ะลดลงมาจากตำแหน่งนะครับจากตำแหน่งที่ว่าสูงสุดแล้วนะครับนะ อ่ะสีเข้าเขตอุทยานนะครับนี่แหละถนนอุทยานนะครับ ถนนอุทยานนะครับน้ำพองนี่แหละข้างหน้าเฮานี่แหละครับที่เป็นแหล่งหม่องน้ำท่วมแล้วนะครับที่เป็นหม่องน้ำท่วมนะครับนะ พี่น้องเคยมาหรือติดตามคลิป Winya กับสีฮูนะครับตรงบริเวณนี้แหละขับไปจักหน่อยนะครับเนาะ เดี๋ยวกับสีฮูกันนะครับนะ เปิดหรือไม่เปิดใช้ได้ยังหรือไม่ได้ก็จะรู้กันตอนนี้แหละนะครับพี่น้อง เนี่ยเลยโค้งนี่ขึ้นไปจักหน่อยกับสีฮอดนะครับนะ ครับนี่แหละนี่แหละเอามีรถจอดแล้วพี่น้อง เห็นรถจอดแล้วจอดทำไม พี่น้องรถจอดทำไมหรือว่าน้ำมันมันหมด หรือว่ามา ลอยตกปลานะครับพี่น้องอาจจะมาลอยตกปลาซะใดบ่นี่แหละครับตรงโค้งนี่เลยพี่น้องจำได้บ่ ตรงโค้งเนี่ยที่เวทย่าเอารถมาจอดนะครับมาจอดตอนตอนคลิปคลิปมาติดตามน้ำนะครับเนาะ เนี่ยตรงโค้งนี่แหละครับนี่ Winya มาจอดรถอยู่ตรงนี้ ครับอ้าวก็ยังเห็นนะครับน้ำเนาะเบิ่งครับ นี่ จากนี้ไปแม่นเมื่อพี่น้องเห็นว่ายังมีขาบอยู่เห็นปะ เนี่ย ครับเนี่ยตรงนี้ กะ ลดลงนะครับลดลงจาก ลดลงจากถนนไปนะครับลดแล้วลดแล้ว เนี่ยเส้นที่ว่าเขาเจ้าเจ้าหน้าที่มากันไว้ตอนน้ำท่วมนะครับ บริเวณนี้เลยครับพี่น้องนี่ จากนี้มานี่ท่วมหมดนี่เห็นปะ ตอนนี้ สองฝั่งถนนสิมีน้ำอยู่ตลอดเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ ช่วงเนี้ยช่วงที่ Winya อยู่ตอนเนี้ย ตัวนี้น้ำลึกที่สุดเลยครับตัวนี้น้ำลึกมากนี่ตรงเนี้ยมุมนี้แหละนี่ครับ ครับก็ใส่ความเร็วเอื่อยๆอยู่ ก็ขอแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับเด้อน้ำ ถนนอุทยาน เปิดเรียบร้อยแล้วน้ำลดลงแล้วนะครับก็ยังปิ่มๆถนนอยู่นะครับนะ ก็บ่ถึงว่าท่วมนะครับนะก็ ลดลงจากถนนไปแล้วนะครับนะ ครับเปิดใช้ได้แล้วด้วยครับวันที่สิบเก้าพฤศจิกาที่ Winya ถ่ายคลิปนะครับนะ ให้พี่น้องกันมากกันโอเคเลยครับช่วงนี้ก็มาได้เลยนะครับนะ คือถนน อุทยาน น้ำพองนะครับจากเขื่อนอุบลรัตน์ไปอำเภอหนองเรือนั่นแหละ แต่น้ำนี่ปิ่มเลยทั้งสองฝั่งอยู่ครับเนาะยังปริมปริมอยู่ แต่ถนนนั่นวิ่งสบายนะครับวิ่งสะดวกสบายแล้ว นี่นะครับตลอดทางนะครับที่ Winya ขับมานี่น้ำท่วมตลอดทางนะครับเนี่ย เนี่ยเห็นว่านี่เส้นที่เจ้า นาทีมันขึงไว้นี่บ่ให้รถมันลงนะครับนะ บ่ให้รถลงไปนอกเส้นนะครับนะเนี่ยเห็นบ่พี่น้องเห็นปะ น้ำยัง ริมริมถนนใช่ไหมครับนี่เห็นไหมนี่ครับเนี่ย น้ำยังปิมถนนอยู่นะครับก็ถือว่า ได้พี่น้องได้ได้นะครับก็ถือว่าสัญจรได้สะดวกสบายรถเก๋งยังแล่นสบายเลยครับเนาะ นี่แหละครับ น้ำก็ยังเยอะ แต่ว่าลดลงจากถนนไปแล้วนะครับเนาะ บริเวณที่ขับรถอยู่นี่น้ำท่วมเบิดได้ครับน้ำท่วมเบิดเลย ก็เลยฉวยโอกาสแจ้งข่าว เอฟ ซี ทราบว่าน้ำ ถนนอุทยานเปิดใช้งานแล้วน้ำลดลงแล้ว บ่งบอกนะครับว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ อยู่ในเกณฑ์ หนึ่งแปดสอง ถนนไม่ท่วมนะครับถนนไม่ท่วม ถ้าเกิดเลยหนึ่งแปดสอง Winya คิดเอานะครับบ่บ่ได้ทราบทราบละเอียด น่าจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบสองล้านลูกบาศก์เมตรเนาะความจุความน้ำนะครับเนาะ นี่ครับน้ำน้ำน้ำหลุดสะพานไปแล้วนะครับหลุดถนนไปแล้วนะครับนี่เห็นไหม ช่วงที่ Winya ขับรถอยู่นี่ น้ำนี่ครับน้ำท่วมหมดเลยครับบริเวณนี้เนี่ย บนนี้ก็ท่วมมาตลอดนะครับท่วมมาตลอดนะครับเนาะเนี่ยท่วมตลอดนะครับเนี่ยบริเวณนี้ท่วมตลอดอยู่แล้วนะครับเนาะเนี่ย ท่วมมาตลอดเลยครับเนาะเนี่ย ครับผม เดี๋ยวการจีขึ้นอุทยานนะครับเนาะ นั่นแหละครับช่วงนั้นแหละ ท่วมมาตลอดนะครับเนาะ หลุดจากหันมากก็ขึ้นหม้อ ขึ้นหม้อมาจากน้อยก็ลงไปนิดนึงก็ถึงอุทยานนะครับเนาะ ถึงอุทยานน้ำพองนะครับเนาะ พี่น้องเคยมาบ่เนาะอ่านผู้เคยมาก็สิอ๋อ เคยไปแล้วครับ Winya เคยเที่ยวแล้วสินะครับเนาะ นะครับพี่น้องลงหม้อมาจากน้อยนะครับลงมาอีกนะครับก็สิเจอ อีกหม่องนึงนะครับแหล่งที่ที่หนึ่งนะครับ ก็น้ำยังไหลได้พี่น้อง น้ำยังปริมถนนอยู่เลยปริมอ่ะขอบถนนอยู่นะครับนะ ครับ นี่เห็นไหมครับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆ ก็แสดงว่า ขับได้สะดวกสบายนะครับพี่น้อง ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ก็ถึงอุทยานน้ำพองเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้ารถสัญจรได้นะครับพี่น้องก็มีประชาชนมาเที่ยวเห็นว่ารถมาจอดเยอะแยะเห็นไหมครับพี่น้อง เห็นไหมนี่คืออุทยานน้ำพองนะครับนี่พี่น้อง นะอุทยานน้ำพองนะครับเนาะ ครับเนี่ยก็มีประชาชนมาเที่ยวได้บัดมาพี่น้องเนาะเนี่ย จุดนี้บริเวณนี้แหละครับนะ อ่าเดี๋ยว Winya จะกลับรถไปเบิ่งอีกทีนึงนะครับว่าน้ำมันสิ ท่วมอ่ายังไหลกินซ้ำใดนะครับก็สิเป็นยังไงแน่นะครับ นี่คืออุทยานน้ำพองนะครับนะ เดี๋ยว Winya จะกลับรถขึ้นไปทาง อ่าเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะ ครับ Winya สิกลับรถนะครับกลับรถอ่ามุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับนะตอนนี้อยู่อุทยานน้ำพองนะครับเนาะ ก็สิไป เกาะเบิงอีกทีนึงว่าน้ำ พี่น้องอ่า คลิปตอนบางหันเนาะบางอ่าเริ่มคลิปมาเนี่ย มันเป็นสะท้อนแสงเนาะพี่น้องอาจสิแนมบ่ชัดนะครับนะ เดี๋ยวค่อยไปติดตามอีกทีนึงว่า อ่าตอนบ่สะท้อนแสงสิเป็นจังไดแน่นะครับนะ ครับ คืออ่าพี่น้องมาจากอำเภอหนองเรือนะครับผ่านอุทยานน้ำพองมา จักหน่อย ซ้ายมือสิเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับตอนนี้ขวามือสิเป็นภูเขานะครับเนาะ วางเริ่มคลิปตอนคลิปเริ่มคลิปนะครับ อ่าน้ำที่อยู่ทางขวามือ Winya ภูเขาอยู่ซ้ายมือกลับกันนะครับตอนนี้ Winya หันหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์ ทางซ้ายมือก็จะเป็นแม่น้ำเขื่อนอุบลรัตน์ ด้านขวามือก็จะเป็น ภูเขา นะครับอุทยานน้ำพองนั่นนะครับเนาะ หรือว่าหินช้างสีนั่นแหละภูเขาลูกนั่นแหละครับภูภูเขาที่ว่า หินช้างสีนี่แหละ พี่จ้าก็ยังงงนะครับตะกี้ว่าหินช้างสีนี่มันหินอีหยัง นึกว่าเขาเจ้าปั้นสร้างเป็นสีนะครับ ที่ไหนได้ ช้างมันเอาตัวมาสีหินนะครับก็เลยหินช้างสี โอ้ยลองอ๋อเลยครับเนาะ เรียกว่าหินช้างสี หินก้อนนั้นสีสร้างเอามาสีสีขางมันนะครับ มันขั้นมันหยังสินะครับนะครับอ่ะนอกเรื่องแล้ว นะครับเนาะก็เห็นสภาพลักษณะแบบนี้นะครับนะ น้ำนี่ปิ่มอยู่ขอบถนนเลยได้ครับเด้อเอาสังเกตง่ายๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับ สังเกตง่ายๆว่าน้ำนี่มันปิ่มถนนอยู่นี่นี่เห็นไหม นะครับเนี่ย ถนนที่พี่ย่าขับอยู่ตอนนี้ก็น้ำยังปริมปริมข้างๆถนนอยู่ นะครับเนาะสังเกตด้วยว่าน้ำ ยังไหลอยู่ นะครับ ขอบอก เอฟ ซี ว่าน้ำมันยังไหลอยู่นะครับเนาะบอกซื่อๆนะครับ เนี่ย ก็ ดีครับน้ำเยอะๆอย่างนี้ ประชาชน ลุ่มน้ำพองจะได้ทำนาปังนะครับ จะได้นำน้ำไปทำเพื่อการเกษตร หรือ บริโภคบริโภคอ่ะอะไร อะไรล่ะโอ้บ่ผิดบ่ถือพี่น้องเอานี่เด้อเบิ่งเด้อครับเด้อ มองไม่ยากขับรถอยู่ตอนนี้คือน้ำท่วมหมดเลยครับช่วงน้ำท่วมนะครับท่วมลึก พี่น้องลองคิดเบิ่งว่า น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั้นเกินความจุ เอ้ารถพ่วงมาเฮ้ยรถพ่วงมาได้ยังไงนี่ พี่น้องเห็นบ่เนี่ยบักใหญ่เลยนะครับนะ ครับนี่รถผมมาได้นะครับนะเอา เขาจะขี่ไกลได้นะครับเด้อมันสิคอยลอยลงหันได้เนาะนะ มันก็สีมื่นคอยลอยลงน้ำได้พี่น้องนะอ่าค่อยๆไปพี่น้อง นี่แหละมอง Winya ขับอยู่นี่น้ำท่วมหมดเลยครับ สูงเคิงล้อรถพุ่นเด้นะครับ ที่ว่าเจ้าหน้าที่อ่าเพิ่นมาปิดไว้บ่ให้ประชาชนเที่ยวก็ย้อนว่า เกิดอันตรายได้เนาะอาจสิเกิดอุบัติเหตุได้นะครับเนาะเนี่ยพี่น้องลองเบิ่งรถ เห็นปะ แถวนี้พี่น้องมาจอดรถแซวนะครับเนาะ น้ำยังท่วมทั้งสองฝั่งนะครับนะ ก็ถือว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ยังเยอะอยู่พี่น้องเนาะ ครับ นี่ ก็ หลังน้ำท่วม ก่อนน้ำท่วมและหลังน้ำท่วม Winya มาติดตามให้เบิ่งเบิดนะครับนะ ถนนอุทยานน้ำพองเปิดใช้แล้วครับเปิดผ่านได้แล้วเด้อพี่น้อง ขอบอกข่าว เอฟ ซี ผู้ที่เดินทางมาเนาะ นะครับ มาเที่ยวมาอะไรได้แล้วสบายสบายเลยนะครับเนาะ ครับเนี่ยนะครับนะ กระสุดนี่แหละครับประมาณกิโลหนึ่งได้ประมาณนั้นนะครับเนาะ ความไกลของถนนที่ว่าน้ำท่วมนะครับเนาะ เนี่ย ครับนี่หมู่บ้านผู้มาภูเขาวงนะครับนะ แนมลงไปวังหันต้องใส่มือ Winya น้ำยังหลายอยู่พี่น้องเนาะ ร้านภูเขาวงน้ำก็จะยังหลายอยู่เดี๋ยวไปเบิ้งร้านอาหาร ใช่แม่น้ำนะครับนะว่า มีผลกระทบบ่ตอนนี้นะครับก็หรือว่าเขาเจ้ายังเปิดบริการอยู่บ่เนาะไปเบิ้งกิจการไปเบิ้งพี่น้องเนาะ ครับพาพี่น้องไปเบิ้งครับ ว่าเขาจะเปิดบริการให้ อ่าพี่น้องประชาชนมาเที่ยวมานั่งดื่มดึงนะ นั่งทานได้ไหมช่วงเทศกาลปีใหม่นี้จะเป็นอย่างไรเนาะ หรือลอยกระทงวันนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่
เก้า ยี่สิบ
วันลอยกระทงวันที่สิบเก้าใช่ไหม สิบเก้าพฤศจิกาคือวันลอยกระทงวันนี้มีประชาชน มาเที่ยวไหมไปลอยกระทงกันที่ไหนนะครับวันนี้ตรงกับวันลอยกระทงนะครับ จำง่ายๆเลยวันนี้ Winya มาถ่ายคลิปวันลอยกระทงนะครับ เบิ่งสถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้ ยัง เปิดบริการอยู่ไหมนะครับนะ เห็นน้ำพี่น้องเห็นน้ำเบิดเห็นปะ เนี่ยลงไปเสียน้ำจากภาคอยู่นะครับนะ นี่ครับ ตรงนี้ก็ รู้สึกว่าท่วมไปเลยหรือไงนี่ ครับอ่ามีสถานที่ท่องเที่ยวไม่มองสถานที่กางเต็นท์นะศิริวงศ์อะไรนะ กางเต็นท์นอนพักแคมป์นะ อ่า Winya สิลงไปเบิ่งว่าเป็นจังไดนะช่วงนี้นะครับนะเดี๋ยว Winya สิลงเบิ่งบ่ฮู้ว่าสิกลับได้บ่ กลับรถได้บ่เนาะหันลงไปแล้วนะครับเพราะว่าน้ำท่วมหลายคือเก่าน้ำเนี่ยเขาจากภาคอยู่ไหมพี่น้อง คุณนะ โอ้งัวหลายพี่น้องโอ้ยงัวไปยังหลายเพราะว่าน้ำเขื่อนขึ้นมันบ่ครับเขาเจ้าก็เลย เอาเอางัวหนีน้ำนะครับหนีน้ำมาอยู่ อ่า ทึ่งๆสักหน่อยนะครับหมองเขาเจ้าเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำออกแล้วนะครับ ก็ดีใจนะพระเจ้ามองได้เกี่ยวเขานะครับในเกี่ยวแล้วก็มีนะครับ เนี่ยเห็นบ่พี่น้องสังเกตบ่ ตรงนี้ถ้าพี่น้องอ่าถ้า เอฟ ซี เคยได้ติดตามคลิป Winya นะครับเนาะก็สิฮู้ว่า ตรงนี้เป็นที่ ตั้งแคมป์นอนนะครับเป็นกางเต็นท์นอนนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้ แมนหมดเลยครับ จากนี้ไปนี่แมนหมดหมองตั้งนะครับตั้งน้ำตั้งแคมป์เห็นไหมตรงนั้นเป็นที่บริการ สำหรับกาแฟห้องน้ำเนาะตรงนั้นนะครับเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เบิ่งดูครับน้ำยังไหลอยู่ได้พี่น้องเบิ่งดู โอ้ยเนาะพี่น้องตอนซ่อน นะครับน้ำยังไหลอยู่เด้ เนี่ยเบิ่งดูครับเห็นปะ แต่ว่าที่ตรงนี้ปิดนะครับปิด เพิ่นปิดนะครับอาจจะ อ่าบ่สะดวกในการที่มาเพราะว่าห้องน้ำเพิ่นเพิ่นปิดนะครับนะขอขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับนะ พูนเห็นเนี่ย บ้านนอกคอกควายพูนเดี๋ยวพี่ย่าจะไปเบิ่งครับสิเปิดได้บ่นะไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปตามมานั่งกินกาแฟได้บ่เนาะครับนะ ครับก็ Winya ออกจากลาน ศรีสวัสดิ์วังหันนะครับนะ ออกมาหน่อยนึงมุ่งหน้าไปทาง บ้านนอกคอกควายไปเบิ่งบ้านนอกคอกควายนะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าน้ำท่วมเขาเจ้าบ่นะน้ำท่วมสถานที่ นะเขาเจ้าบ่เขาจะเปิดบริการ บ่นะครับเนาะไปเบิ่งนะครับเนาะ หรือว่าประชาชนมาเที่ยวก็สินั่งได้บ่สินะครับเนาะ ครับ โอ้หลายเด้อครับน้ำเนาะน้ำยังหลายอยู่พี่น้องหรือสิได้บรรยากาศ บ่แน่นะครับ เนี่ย ขวามือเป็นภูเขาแบบนี้สวยๆจังซี่เห็นไหมครับนะ บรรยากาศบ่ครับเนาะเห็นไหมบรรยากาศเลย นะครับเนี่ยน้ำเต็มไปเบิดพี่น้อง อ่ะไปเบิ่งพี่น้องบ้านนอกคอกควาย คลิปที่แล้ว Winya ลงมากินกาแฟอยู่หันนะครับเนาะ ไปเบิ่งนะครับว่าอ่าเขาเจ้ายังเปิดบริการอยู่บ่เนาะ เปิดก็เชิญชวนพี่น้องมานะครับเนาะ นี่เห็นไหม เอ้ามีคอกควายมีควายจริงๆนี่แม่นอีหลีพี่น้องนี่เห็นไหมนี่ บ้านนอกคอกควายมีควายอยู่นี่เห็นไหม บ้านนอกคอกควายนี่เห็นไหมพี่น้อง ลงไปเบิ่งพี่น้องนะ ลงไปดูซิ เป็นยังไงนะครับ โอ้ทางอะสิโอ้ ควายดอนอีกอยู่ บ้านบ้าน Winya เอิญเอิญควายดอนนะครับนะเอิญเอิญควายดอน นะ เขาเชิญควายเผือกนะครับเอ้า นะครับกะกะกะบ่ท่วมพี่น้องก็ถือว่า ร้านเพิ่นยังโอเคอยู่ครับร้านเพิ่นยัง เปิดบริการ ประชาชนหรือบริการบริการพี่น้องประชาชนอยู่นะครับนะ ก็มีนักท่องเที่ยวมานี่ครับมาเที่ยวอยู่ เห็นไหมครับ อืมเนี่ย มันนอกคอกควายนะครับเนาะ นี่ครับร้านเพิ่นอยู่เนี่ย Winya เคยมานั่งกินกาแฟอยู่นะครับนะ โอ้ทำไมผู้มานั่งตรงช่วงนี้นะครับนะ เหมาะเจาะเลยทีเดียว เหมาะเจาะยังไงเพราะว่า น้ำมันขึ้นมาถึงร้านเขาเจ้าแล้วนะครับพี่น้อง รถมาจอดร้านเขาเจ้าเลยไปเบิ่งไกลๆเด้อพี่น้อง โอ้ช่วงน้ำขึ้นแห้งๆบ่เผลอสิท่วมฮอดพี่แหละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อครับเด้อเอ้ามีรถยังมาจอดอยู่นี่ นี่เห็นไหมครับเนี่ย ตรงนี้เลย บ้านนอกคอกควายนะครับ Winya เคยถ่ายคลิปอยู่นะครับนะ ตอนนั้น Winya เคยมาถ่ายคลิปอยู่เบิ่งดูครับท่วมเบิดเลย คือช่วงขึ้นแห้งๆช่วงน้ำขึ้นแห้งๆอาจจะท่วมลานเพิ่นเห็นคาบบ่ครับ เห็นคาบน้ำบ่ คาบน้ำอยู่ลานเพิ่นเห็นบ่ ถึงขนาดนั้นเลยนะครับขนาดนั้นเลย นะครับถ้ามาชมตอนนี้กันนะมานั่งตอนนี้ก็ได้บรรยากาศได้ทีเดียว นะครับนะ Winya ก็บ่มีหยังไรนะครับอยากให้ เอฟ ซี ติดตามนะครับอยากให้ เอฟ ซี เห็นว่าน้ำเขื่อนรัฐยังหลายอยู่นะครับนะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวบ้านหนองควายยังเปิดบริการอยู่นะครับนะรถก็ยังหลายอยู่ประชาชนยังมาเที่ยวหลายเห็นไหมครับ เนี่ยยังหลายอยู่ นะครับนะ ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง เพื่ออยากให้ เอฟ ซี ฮู้นำนะครับนะ ว่าเป็นจังไดแน่สถานที่ท่องเที่ยวหลายๆหม่องคือมรัดนี่ อ่าเป็นจังไดแน่นะครับนะวันนี้ก็มาติดตามน้ำถนนอ่า ถนนอุทยานนะเปิดเรียบเรียบร้อยนะครับกับบ้านหนองควายนี่ พี่จ้ามานั่งกินกาแฟอยู่ตอนนั้นก็ขันมาช่วงที่น้ำขึ้นลายก็คงจะท่วมเบิดนั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้น้ำลดลงแล้วนะครับนะ อยู่ในเกณฑ์ รับได้เนี่ยนะเขื่อนมรัดครับ Winya ก็ไม่อย่างไรก็ขอฝาก ให้ เอฟ ซี กดไลค์กดไลค์กดติดตามนะครับ ให้กำลังใจกันต่อไปนะครับว่า Winya คลิปต่อไปว่า Winya สิบห้า เอฟ ซี ไปเที่ยวใส่ไปยังไปเฮ็ดยังมองใด สวัสดีครับ กับผม